สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมพัท Bright Living Home ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ แกรนด์พลีโน่ สุขุมวิท-บางนาครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการใหม่ของบริษัท เอ พี ในย่านบางนานะครับ โดย location บ้านนี้นะครับอยู่ห่างจาก Mega Bangna เพียง แปดร้อย เมตร และที่นี่นะครับอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ Concordian International School ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน location ทำเลดีย่าน Mega Bangna เลยก็ว่าได้นะครับ โดยการออกแบบบ้านที่นี่นะครับให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บ้านเดี่ยวนะ ซึ่งเมื่อเรามองจากภายนอกด้านหลังผมเนี่ยมันแบบค่อนข้างใหญ่นะครับ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดิน สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ข้างในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณพื้นที่จอดรถครับ เขาก็จะมีปลั๊กไฟให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณพื้นที่เก็บของครับ ต่อมาบริเวณหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่กว้างนะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจัดสวนให้เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านจากโซนโรงจอดรถเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณสวนก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับ คือเขามีพื้นที่บริเวณเนี้ยให้กว้างเลยนะครับ ให้เราสามารถใช้เป็นลานกิจกรรมของครอบครัวที่อยู่ภายนอกตัวบ้านได้เลยครับ โดยสนามหญ้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีประตูที่เข้าไปในตัวบ้านได้นะครับ แต่ก่อนเข้าไปตัวบ้านผมขอพาไปดูด้านหลังก่อนนะครับ ซึ่งด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะมีการวางระบบประปาสุขาภิบาลของบ้านไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ซักล้างของบ้านครับ หลังจากที่เราเข้ามาในบ้านนะครับ โซนนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับบริเวณ living area ครับ ซึ่ง living area เนี่ยก็จะมีระบบไฟระบบอินเทอร์เน็ตไว้ให้ในโซนนี้ครับ ถัดมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น dining area ครับ ถัดมาจากโซน dining area นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ว่าง ถ้าเป็นบ้านตัวอย่างเนี่ย ตรงนี้เขาทำเป็น island นะครับ แล้วก็ผนังตรงนี้เนี่ยเขาบิวทำเป็นพื้นที่เก็บไวน์นะครับ เดินถัดมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่นี่นะครับเขาแต่งสไตล์มินิมอลนะครับ คือบ้านนี้เนี่ยสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยสไตล์ที่ฮิตมากๆเลยก็คือสไตล์การตกแต่งแบบมินิมอลนะครับ จะสังเกตได้ว่ากระเบื้องของเขาเนี่ยมีการเล่น texture ที่เป็นลายไม้นะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์ในห้องนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อคอตโต้ครับ มีอ่างล้างหน้า ชักโครก แล้วก็ฝักบัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้าภายในห้องน้ำครับ ถัดมาจากห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณโซนครัวครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ออกไปด้านหลังนะครับ เป็นบริเวณพื้นที่ซักล้างครับ และนี่คือทั้งหมดของชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราขึ้นไปดูชั้นสองกันครับ ขึ้นมาบริเวณชั้นสองครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู Master Bedroom กันก่อนเลยครับ เข้ามาใน Master Bedroom นะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับ ซึ่งสามารถรองรับเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณพื้นที่โล่ง ซึ่งเราสามารถบิวตรงนี้เนี่ยครับให้เป็น walk-in closet หรืออาจจะทำเป็นห้องทำงานในโซนนี้ได้ครับ โดยบริเวณห้องน้ำในโครงการนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันทุกคล้ายกันทุกห้องเลยนะครับ ออกมาจาก Master Bedroom เดี๋ยวไปดูห้องนอนต่อไปกันครับ โดยเข้ามาห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องที่ถ้าดูจากสายตานะครับ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าสามารถใส่เตียง ห้า ฟุตได้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะต่อไปยังห้องน้ำนะครับ และต่อไปตรงนี้นะครับก็คือห้องนอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งห้องนอนนี้นะครับก็จะอยู่ฝั่งหน้าบ้าน เราก็จะสามารถมองเห็นวิวที่เป็นภายนอกบ้านได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง ห้องน้ำนะครับในบริเวณนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านแฝดโครงการแกรนด์พลีโน่สุขุมวิทบางนาที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูที่ไหน ฝากติดตามในช่อง Bright Living Home Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย